สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่องเฮียหลีลิ้นซิ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Asgardian Rising ครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เฮียหลีกันด้วยนะครับผม มาผมวันนี้อยู่กับงบ หนึ่งพัน บาทครับผม bet ห้าสิบ บาทครับผม ไป อืมห้าสิบหมุนลองดูครับผม แต่คิดว่าน่าจะแตก ดูจากวายมาก่อนดูจากวายมาก่อนของเงินแถวแรกนั่น คูณสี่ครับผมโอ้โหหกร้อยครับผม เช็คแปดไปดิโอ้โหเป็นหกร้อยบาทโอ้โห เกือบแล้วเมื่อกี้แต่ถ้าได้กันเป็นนันโจกน้ำอ่ะเมื่อกี้เออ น่าจะแตกนะอันแถวสองอ่ะแตกอยู่แล้วไม่ต้องหน้าโอ้โหสองพันแล้วนะครับผมกำไรมาพันสามครับผมเอาวายสองตัวพี่ก็ มีคูณไหมขอคูณนะโอ้โหคูณสี่มาดิ โอ้โหอ๋อมันต้องมีวายด้วยครับผมขออภัยครับผม โอ้โหเกมแอดการ์ดวันนี้เขาว่าแตกดีนะผมลองดู คูณสี่ไปโอ้สี่ร้อยแปดสิบผมถือว่าโอเค โอเคโอเค โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเคลียร์ลงแถวแรกนะโอ้อันสุดยอดครับผม ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมถ้าใครอยากลองผม เห็นคนบอกว่าเวลาช่วงเย็นๆครับผมเกมแอดการ์ดแตกดีมากครับผมช่วงเวลาสี่โมงจนถึงห้าโมงครับผมช่วงนั้นช่วงช่วงเวลานี้ โอเค โอ้ติดอ่างอะไรก่อน อุ้ย เคเต็มกราฟครับผม วันนี้จะได้สักเท่าไหร่แตกดีแบบนี้คงต้องหมื่นขึ้นมาแล้วแหละ สิบครับผมโอ้โหร้อยยี่สิบห้าผมถือว่ายังน้อยครับผมไป bet ห้าสิบครับผม ลองไหล bet นี้ไปดูก่อนนะผมว่า bet ห้าสิบนี้ไหลดีมากครับผม แก้วผมอีกสี่สิบเอ็ดหมุนนะผม ดูก่อนว่าเฮียจะกั้นใจถึง หมุน โอ้โห อุ้ย ไหลดีเกินนะผมห้าสิบห้าผม วายสวยผมเข้าเงิน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไหลดีจัดนะผม <coughs> อืมโอ้ตกใจครับผม ไปเลยครับผม โอเคเข้าแก้วน้ำมาดิอืม เอา นั่นโอ้โหโอ้โหไม่น่าโอ้โหเมื่อกี้เงี้ยไม่น่ากดไปเลยครับ โอ้โหไม่ว่าจะ burn เรียก scatter หน่อยครับผม อืมเหมือนคลิปก่อนๆนะครับผมโอ้โห ถ้าลงสามตัวแล้วแต่ถ้าเฮียแลบลิ้นอยู่ว่าเข้าฟรีครับผมเพราะว่าลิ้น เขาเรียกว่า burn เข้าฟรี <laughs> โอเค โอ้โหเข้าฟรีไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ไหลไม่ดีครับผมดอกนี้ยังไงโอ้โห อือหือชิบหายละ อ่าโอเค คูณแปดโอ้ได้อยู่มาหกร้อยผม มีไหมไม่มีครับผม อือหือ โอ้โหเข้าฟรียังไม่เท่าไหร่ครับผมอันนี้เข้าฟรีอุ้ย จังในโอคูณแปดอ่าโอเคมาเก้าร้อยหกสิบโอ้ยังไม่ถึงพันนะอ้าวโอเคอือ คูณ คูณเยอะผมแต่แตกน้อย <laughs> โอ้โหแอดการ์ดวันนี้โอเคนะผมถือว่ามันโอเคไม่ถือว่าน่าเกลียดครับผม เอาหมื่นหนึ่งแล้วผมหมื่นหนึ่งแล้วโอ้โหแตกดีจนลืมดูยอดเงินนะครับผม โอ้โห สวยครับผม อ่ากดข้ามไปเลยกัน พันแปดร้อยสิบบาทครับผม เข้าฟรีก็ถือว่ายังไม่โอเคสงสัยสงสัยต้อง กะแตกนอก อ่ะเราปรับเบ็ดดีกว่าครับผม ลองดูครับผมเผื่อมันแตกหนักขึ้นนิดอุ้ย สี่อ๋อยังสี่ร้อยผมขอเคแถวสอง <coughs> ขออภัยครับผม ขอปรับเบ็ดหน่อยแล้วกัน เบ็ดสองร้อยไปดิโอ้กำไรเยอะแล้วครับผมเอามาพันหนึ่งกำไรมาหมื่นหนึ่งครับผมอุ้ย สามพันหกครับผมเชี่ยเช่ โอเค แก้วน้ำ อุ้ย ปากไปเดี๋ยวโอสองร้อยสี่สิบอุ้ยขวานได้เยอะนะอืมสองพันห้าผม โอ้แต่เราเบ็ดสองร้อยนะ เบ็ดสองร้อยนะผม โอเคผมสามพันเจ็ดครับผมไป พอ สงสัยต้องถึงสองหมื่นแน่ครับผมดูทรงแล้ว อุ้ยเคลียร์เคลียร์ลงผมได้วายเพิ่มมาเข้าแก้วน้ำปากไปเดี๋ยวสับแต่โอ้โหมึงสับเอมาวะ เอายังโอเคโอ้สามพันแปด อ่าจะโอเคครับสี่พันสามร้อยสามสิบบาทครับผมอ่ะ แจ๋ว ขอสมบัติได้ไหมสับสมบัติมาสวยครับโอ้เรียบร้อยครับผมแบบนี้อืม วายมาพร้อม โอ้วายไม่เข้าครับผมเช็ดที่ อืมอืม <coughs> สวยผมเจ็ดพัน มีวายโอ้โหได้พันเดียวโอ้โหแต่ว่าตัวเมื่อกี้โอ้โห ลงเดี๋ยวตัวสวยๆครับผมสามหมื่นหกครับผมจะถึงสี่หมื่นเปล่า เรียบร้อยผมโอ้โหขาดอีกร้อยหนึ่ง อ่าเอาสี่หมื่นนะผมพอใจมากครับผมกับยอดเท่านี้อุ้ยเคลียร์ต่อโอ้โห อ่าพอแล้วพอแล้วอันงานคิดว่า <laughs> อ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ